ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เปลี่ยนหลอดไฟหน้า สำหรับตัวนี้จะมาเปลี่ยนหลอดไฟท้าย เป็นไฟเบรกครับ ไปเปลี่ยนกันเลย มาครับมา เปลี่ยนไฟเบรกท้ายของ Honda Click 125i นะครับมีน็อต3ตัว ที่เราจะถอดออก ก็ไม่ยุ่งยาก ง่ายๆไม่ถึง 5 นาทีก็เสร็จนะครับสำหรับเปลี่ยนไฟ เบรกท้าย Click 125i นะครับหลังจาก ขันสกรู3ตัวออก ดึงฝาครอบออกมันก็จะ เป็น ลักษณะนี้นะครับ เราก็ ใช้มือเรา ล้วงเข้าไปเลยครับตรง เบ้าหลอดไฟ นี่ครับด้านซ้ายของตัวรถ ก็หมุนซ้าย นิดนึงนะครับหมุนซ้ายแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา มันจะเป็น จุกยาง ตรงเบ้ามันครับตรงนี้นะเป็นจุกยางนะครับถอดออกมาแล้ว ไฟเบรกท้ายก็ เป็นแบบนี้ครับ เราก็ ทำการดึงหลอดเก่าออกแล้วหลอดใหม่ไปใส่นะครับ นี่ครับใน การดึงนี่ค่อยๆโยกเอานะครับค่อยๆโยกดึงออกมันก็จะเป็นเนี่ยครับ ท้ายของหลอดไฟก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วก็ เอาหลอดใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับเสียบค่อยๆดันเข้าไป มันก็จะอยู่ล็อกของมัน เสร็จแล้วแล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมครับ เสียบให้มันตรงล็อก มันก็จะมี เขี้ยว นิดนึงนะเขี้ยวเป็นเขี้ยวยางเขี้ยวพลาสติกไอ้เขี้ยวยาง เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนขวา นิดนึงมันก็จะอยู่ล็อกของมันละ มันก็จะแน่น แค่นี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไป ทดสอบดูครับว่ามัน ไฟเบรกติดหรือเปล่า ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของตัวรถ มันจะมีสองข้างนะครับติดแล้วนะ มันจะมีด้านซ้ายกับด้านขวา นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบฝาครอบเข้าไปครับหมุนสกรู3ตัว ให้แน่น ก็เรียบร้อยครับสำหรับ เปลี่ยน หลอดไฟเบรกท้ายของ Honda Click 125i ง่ายๆไม่ถึง 5 นาทีก็ เสร็จ ทุกคนก็สามารถทำเองได้ ไม่ใช่ปัญหาครับเรื่อง นิดๆหน่อยๆเราก็ทำเองได้ไม่ต้องไป ให้มันถึงมือช่าง ประหยัดเวลาไปด้วย ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ